ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วงไทยไทยมาร์เก็ต
คุณผู้ชมครับไทยไทยมาร์เก็ตวันนี้นะฮะต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าท่านใดเนี่ยอยากจะมีเครื่องดื่มที่แบบว่าดื่มแล้วเพื่อสุขภาพ มีประโยชน์ต่อร่างกายให้คุณค่าทางอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ มีวิตามินซีสูงมากๆเลยครับ และอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยครับ วิตามินซีมันก็ต้องคู่กับส้มนั่นเองนะฮะ วันนี้เนี่ยฮะเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมารู้จักกับ Oranginal Orange แบรนด์น้ำส้มคั้นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่าเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของรสชาติ แล้วก็แพคเกจจิ้งของเขาที่เห็นแล้วต้องบอกคำเดียวเลยครับว่าสะดุดลูกตาจริงๆครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะฮะเราจะพบกับเธอเลยฮะซึ่งเธอเป็นเจ้าของแบรนด์ Oranginal Orange นะครับ นั่นก็คือคุณออนทิชาจีรพงศ์อุดม หรือว่าคุณส้มนั่นเอง ชื่อส้มก็ต้องคู่กับส้มนั่นเองนะฮะอ่ะขอต้อนรับคุณส้มเลยแล้วกันครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
นี่นะฮะ
ค่ะ
ชื่อคุณอะไรนะ
อ่ะ
ชื่อส้มค่ะ
คุณส้มขายน้ำส้ม
ใช่
ใช่
เออ
ทำไมพี่
เหมือนกับแฟนคุณอะ
ทำไมพี่
ชื่อปลาไหล
แล้วผมก็
ขายผัดเผ็ดปลาไหล
ขอบคุณครับ โอ้โห
ล้อเล่นล้อเล่น
อ่ะอ่ะ
พี่เบนซ์ก็โสด
อ๋อค่ะ
อืม
รู้ได้ไงพี่รู้ได้ไง
เออ มึงมีเมียละ มีลูกแล้วด้วยสามคน
ไม่มี
เออ
<laughs>
อ่าถามก่อนเลยครับ
ค่ะ
ช่วงนี้นะฮะเขาเรียกว่าเทรนด์สุขภาพกำลังมาแรงเลย
ใช่
หลาย ๆ คนก็อยากมีอาหารสุขภาพมานำเสนอให้กับคนที่ดูคนที่ชมหรือว่าลูกค้าเนี่ยได้กินน้ำส้มกันนะครับ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเอาน้ำส้มทำไมต้องเป็นส้มอ่ะอย่างอื่นก็มี
จริงๆมันเริ่มจากชื่อตัวเองค่ะ เพราะว่าชื่อส้มแล้วก็ส่วนหนึ่งคือเป็นคนชอบดื่มน้ำผลไม้ โดยเฉพาะน้ำส้ม ก็เลยเริ่มต้นจากน้ำส้มก่อนค่ะ ลองทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ลองทำเองเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเอาส้มมามาคั้นเองบีบเองลองกินดูเนี่ย
ใช่ใช่เพราะว่าเป็นคนเหมือนชอบทานน้ำส้ม เหมือนไปไหนก็จะแบบซื้อน้ำส้มซึ่งน้ำส้มเป็นอ่าน้ำที่หาง่าย
คือเป็น
อืม
เป็นอ่า
สัญลักษณ์ของตัวเองเลย
ใช่ค่ะ
เห็นน้องส้มที่ไหนเนี่ยเจอน้ำส้มที่นั่น
ใช่เป็นน้ำนางเอก
โอ้
อื
น้ำนางเอก
มน้ำนางเอก
โอ้น้ำนางเอกมาตั้งใกล้
<laughs> ใครอยากเป็นนางเอกต้องดื่มน้ำส้ม
น้ำนางเอกมาตั้งใกล้โจรด้วย
<laughs> พี่เป็นโจรเหรอ
ครับผม
<laughs>
โจรป่าละเมาะ
อ่ะทีนี้นะฮะ
ค่ะ
ใช้เวลานานไหมครับ กว่าจะคิดค้นสูตรของเราที่จะลงตัวแบบปัจจุบันนี้ได้เนี่ยฮะ
ก็ไม่นานนะคะ
ครับ
ก็ประมาณช่วงประมาณหนึ่งเดือนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คิดค้นสูตรเสร็จแล้วก็ทำแพ็กเกจอะไรเงี้ยค่ะด้วยแบบเรียนมาทางด้านนี้ด้วยส่วนหนึ่งก็
อืม ครับ
ออกแบบโลโก้แล้วก็พยายามหา เอ่อขวดที่มันแตกต่างจากน้ำส้มประเภทอื่นใช่
ทั่วๆไปอ่าเขาจะมีเป็นกล่องบ้างเป็นขวดพลาสติกเป็นอะไรบ้างของเรานี่เรียกว่าเป็นขวดแก้วเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะขวดแก้ว
แต่ทำไมมันมีรูปทรงแบบว่าโอ้โหแตกต่างกันไปเยอะแยะ
ผมชอบนะ มันคือไม่ไม่มีอะไรเยอะ
ใช่
เหมือนการแต่งตัวของคุณส้มเนี่ย
อืม
ของน้องส้มเนี่ย คือแต่งตัวเหมือนเหมือนไม่มีอะไรอะแต่ดูแล้วเฮ้ยมันสะดุดว่ะ
ครับ
มันตรงนี้คือแต่งแล้วมีเสน่ห์
อืม
แพ็กเกจก็มีเสน่ห์เหมือนกัน
อืม ขอบคุณค่ะ
ทำไมแขกท่านอื่นมาไม่เคยชมเลยอ่ะ
ผมชมทุกคน
เฮ้ยไม่จริง
นี่น้องส้ม ชื่อคล้ายๆตากล้องของเรา
<laughs> ไป ชื่ออะไรครับ
คุณเสียวครับ
<laughs>
น้องส้มกับคุณเสียว
<laughs> เอ๊ะขายกันอย่าง
ใช่ฮะ อยากจะถามว่าอ่า Oranginal
ค่ะ
เป็นส้มชนิดไหนและทำไมต้องเลือกส้มชนิดนี้
อ่า
ค่ะ
มาเป็นแบบว่าเป็นสัญลักษณ์ของเราอะ
อืม
ค่ะก็ Oranginal ทำมาจากส้มสามสายพันธุ์คือเขียวหวานสายน้ำผึ้งแล้วก็โชกุนที่เราไม่เลือกมาเฉพาะพันธุ์เดียวเพราะว่าถ้าเกิดเลือกมาพันธุ์เดียวรสชาติมันจะโดดไปเลยแต่ถ้าเกิดเป็นสามสายพันธุ์เนี่ยผสมกันซึ่งแต่ละสายพันธุ์มันจะแบบ
ครับ อื ม
อืม
มีคุณสมบัติต่างกันใน
อันนี้คือเราคิดเองปะ
ใช่ค่ะ
ลองผิดลองถูกเอง
ใช่ใช่
จริง ๆนะ บางทีส้มซื้อมากิโลหนึ่งอย่างส้มบางมดอะส้มอะไรก็
ครับ
อืม
แล้วแต่
อืม
พอมาคั้นคั้นเนี่ยบางขวดก็หวานบางขวดก็เปรี้ยวนะ
ใช
อ่าฮะ
่
ใส่มีใส่อะไรไปแล้วมันก็ยังเปรี้ยวๆอยู่หวานๆอยู่คือมันไม่เสถียรประมาณนั้น
ครับ
ค่ะใช่
อือฮึ
แต่ถ้าเอาสามสายพันธุ์มารวมกัน
อ่า
เขาจะได้รสชาติเหมือนแบบว่าเสถียรมากที่สุด
มัน ค่ะมันจะกลมกล่อมแล้วก็แต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็จะมีแบบจุดเด่นของมันอย่างแบบบางตัวก็จะให้ในเรื่องของรสชาติ
กลมกล่อม
ครับ
เรื่องของสี
อืม
ค่ะถ้าเกิดเป็นชนิดเดียวอ่ะสีมันอาจจะไม่สดดูน่าทานอย่างนี้ถูกไหมคะ
อ๋อใช่ คือคือที่มันสะดุดตามากคือสีน้ำส้ม
ใช่ ใช่สีส้มจริง
สีดูดูนี่นี่คือผมว่าเอาไปทำแบบปรุงอาหารได้เลยนะ
เออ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 
เอาจริงๆ
ๆค่ะ
ใครที่ชอบแบบชอบหมอนออกเปรี้ยวๆหน่อยอ่ะเปรี้ยวๆฟุ้งฟิ้งอะไรเงี้ย
ครับ
ฟุ้งฟริ้ง
คือไม่ต้องเปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวแบบเปรี้ยวฟุ้งฟิ้งอ่ะ
เอามันเป็น
เปรี้ยวฟุ้งฟ
เปรี้ยว
ยังไง
ริ้ง
กลมกล่อมอ่ะ
เปรี้ยวฟุ้งฟิ้ง
เปรี้ยวนัวนัว
<laughs> อ่า
เปรี้ยวแบบ
สรุปเปรี้ยวแบบไหนเนี่ยเยอะมากเลยพี่
จักแล้ว โอ้ยคือเปรี้ยวละมุนน่ะ
อ่าใช่
ไม่ต้องเปรี้ยวเหมือน
เอาโอเค
ต้องเป็น
มะนาว
อันหลังสุดนี่โอเคสุดเลยเปรี้ยวละมุนพี่
โอเค ละมุนเออ
เออ เปรี้ยวละมุน
เอ อ
เออเออมันคนมาอะคิดไม่ทัน
ค่ะมันก็จะแบบมีจุดข้อเด่นของมันทั้งสีทั้งรสแล้วก็กลิ่น
ครับ อืม
ลองลองลองดื่มได้
ทุกคน นี่จริงๆแล้วสะดุดตาตั้งแต่แพ็กเกจแล้ว
อือฮึ
ค่ะ
นี่ออกแบบเองป่ะหรือว่าคัดสรรคัดหาเองไหม
ก็คือพยายามด้วยเป็นคนที่เหมือนแบบต้องการขายวัยรุ่นด้วยอะค่ะไปออกแบบตามตลาดนัดวัยรุ่น
ครับ อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้วัยรุ่นแบบชอบถ่ายรูปค่ะ
อันนี้ลองดมดูนะ แค่ดมเฉยๆกลิ่นมาเลย
เห็นไหม กลิ่นกลิ่นของส้มเปลือกส้มอะไรอย่างเงี้ยมี
ผมได้กลิ่นของเนื้อส้มเลยอะ
ใช่
อืม
ค่ะ
เนี่ย
เอ้ย
ได้กลิ่นเลย
เนื้อเนื้อส้มไหนพี่
นี่ขนาดปิดไปแล้ว
ส้มไหน
ส้มนี้
อ๋อ
โอเค
ไอ้บ้าเอ้ย
แหม เห็น นะฮะอ่ะทีนี้ถามนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ในเรื่องแพคเกจจิ้งก็ทราบไปแล้วนะฮะว่าคุณส้มเนี่ยออกแบบเองหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงสูตรในการทำน้ำส้มด้วยใช้ สามสายพันธุ์หลักๆ
ค่ะ ใช่
ลงมาผสมกันให้กลมกล่อมลงตัวแบบปัจจุบันนี้นะฮะ ทุกอย่างนี่สีสันไม่ว่าจะเป็นแพคเกจจิ้งสีสันรสชาตินี่ยังเหลือที่ว่าเราต้องชิมนะฮะแต่แน่นอนว่าได้รับการการันตีจากลูกค้าหลาย
ใช่ค่ะ ใช่ต้องชิม
ๆ ท่านแล้วทีนี้ผมอยากจะถามเรื่องชื่อแบรนด์นิดหนึ่ง
ค่ะ
ผมเอะใจว่า Oranginal Orange Original มันคืออะไรฮะ
Oranginal มาจาก Orange ผสมกับ Original
Orange ที่แปลว่าส้มกับ Original ที่แปลว่า
ใช่ Original แท้ดั้งเดิม
อ่า
มันก็ประมาณ
ค่ะ
nursery
เอาให้จบเอาให้จบ
อะไรคะ
nursery มันก็คงจะมาจากเอ่อ nurse กับ service nurse ที่แปลว่า
Nurse กับ Service
Nursery
พยาบาล service บริการ nursery ที่แบบรับเลี้ยงเด็กอะ
ฮะ
original ก็เหมือนกัน
โอเคเหมือนกันค่ะ
original
ถูกต้องพี่
ครับ
ค่ะ
Orange กับ Original
Original ใช่
ถูก
Nurse กับ
service
อ่า Nurse กับ Service กลายเป็น Nursery
เออ
เยี่ยม
เอ๊ะเอามาลิงก์กันได้
อ่านี่ก็เลยกลายเป็นที่มาของ
ค่ะ
ครับ
ชื่อนะฮะ
ใช่ที่มาของชื่อค่ะ
ของ Nursery
ของ Original ค่ะ
อ่าของ Original
ใช่
นะฮะ โอ้โห
มีคนถาม
ค่ะ
เขากลัวว่าเนี่ยขวดอย่างเงี้ยเป็นขวดแก้วนะคุณผู้ชม
อืม
ต้องแพงแน่เลย
ครับ
แพงไหม
หกสิบห้าบาทค่ะ
หืม
หกสิบห้าบาท
ใช่
นี่ถ้าเปรียบเทียบไปแล้วนะครับถ้าซื้อเครื่องดื่มแพงกว่านี้เยอะเลยนะ
ไม่แพง
ใช่
แล้วต้องซื้ออย่างอื่นมาผสมอีก
ถูกต้อง
แต่อันเนี้ยสุขภาพล้วนๆ
ครับ
แต่มีคนกระซิบอะไรนะฮะนี่ถามตรงนี้เลยอ๋อ
ใช่ <laughs>
ถ้าเปลี่ยนเป็นขวดพลาสติก
ค่ะ
จะปรับราคาลงได้ไหม
ได้ของเราอ่ะเอ่อตอนแรกจะไม่ตอนเนี้ยจะมีแต่แบบขวดแก้วใช่ไหมคะก็จะมีลูกค้าประจำที่เขาบอกว่าเนี่ยเขาดื่มบ่อยมาก
ครับ อืม
คือจนขวดเต็มบ้านแล้วเอาใส่ปลูกต้นไม้อะไรอย่างงี้ก็แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่ามีขวดพลาสติกไหมเรามีขวดพลาสติกเหมือนกันค่ะก็จะราคาก็จะถูกลงอีก
อืม ใช่ใช่ ขวดพลาสติกที่เป็นแบบว่าเหมือนใส่น้ำกระเจี๊ยบน้ำเก๊กฮวยน้ำอะไรพวกนี้ที่ขวดประมาณนี้ถูกป่ะฮะ
อ่าอ่า
ค่ะมีเหมือนกันใช่แล้วก็มีขวดแบบส่วนใหญ่ลูกค้าจะแบบซื้อดื่มกันเยอะๆจะเป็นขวด
มีด้วยเหรอ
หนึ่งจุดห้า ลิตรเป็นเหมือนขวดลิตรใช่ขวด
อ๋อขวดใหญ่ๆไปเ
เป็นเหมือน
ใหญ่เลย
ลย
ขวดน้ำอัดลมเป็นพลาสติกป่ะฮะ
ใช่ลูกค้าประจำส่วนใหญ่จะซื้อขวดใช่ค่ะ
ถ้าขวดเล็กๆเท่าไหร่
ขวดเล็กๆก็เอ่อประมาณสามสิบห้าบาท
อือฮึ
อือหือ
งั้นวันนี้คุณผู้ชมครับผมบอกเลยว่าหลังจากที่ผมดมแล้ว
<laughs>
ใครที่ไปร้านชาบูอินดี้ของผม
ไม่เกี่ยวพี่
คุณจะได้เจอกับน้ำส้มอันนี้
อ๋อ โอ้โห เอาโยงเข้าจนได้
ผมจะโยงเข้า
พี่จะเอาไปไว้ที่นู่นเลยเหรอ
เพราะว่าอะไรที่เป็น
ค่ะ
เกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็มีประโยชน์จริงๆเราจะต้องการให้กับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นคนดูหรือว่าคนที่บริโภค
อืม ครับ ครับ
อะไรอย่างนี้เนี่ยราคาก็ก็น่ารักขวดอย่างนี้เท่าไหร่นะฮะ
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทเท่านั้นเอง
อ่ะไหนโชว์คุณผู้ชมหน่อยนะฮะสำหรับท่านใดที่
เอางี้ไหนๆก็ไหนๆละผมดื่มโชว์ได้ไหม
อือฮึ ได้ได้พี่แต่ว่าโชว์ขวดคุณผู้ชมก่อนนิดนึง
เอาค่ะ
นี่
นี่ครับผม
นี่แบบพลาสติกนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับท่านใดคือบางท่านเนี่ยคือซื้อแบบขวดแก้วเยอะมากเป็นลูกค้าประจำกันนี่แหละฮะก็สามารถสั่งแบบเป็นขวดพลาสติกได้เหมือนกัน
<laughs> ค่ะ ใช่ ค่ะ พลาสติกก็มีค่ะ
นี่นะฮะอันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับคุณส้มครับ
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาท
ใช่
พี่บูว่าไง
ผมว่าพอดีแล้วครับ
ครับ
กับเศรษฐกิจยุคนี้
อืม
ถ้าเกิดเป็นขวดแก้วขวดแก้วเท่าไหร่นะ
หกสิบห้า
ครับ
หกสิบห้าอันนี้ก็โอเค
ค่ะ คือขวดสามารถเอาไปใช้ต่อได้
เปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนยังไงคะ
คือโครงการอนาคตยังมีปรับไงสมมติว่าโหลหนึ่งอ่ะซื้อขายเป็นโหลเลย
ค่ะ
อือฮึ
ใส่แผงไปเลยอ่ะลังหนึ่งโบ๊ะส่งหนึ่งลังแล้วก็เวลาที่เปลี่ยนเนี่ยก็เอามาเปลี่ยนขวดได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
มีไหมมีวิธีไหม
ก็ ก็มีลูกค้าที่แบบล้างขวดมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ
มีไหมอ่ะ
มี
เฮ้ยื
ม
มี
เราก็ให้ด้วยเหรอ
ให้ค่ะ
โอ้ยดีจังเลย
เหมือนเป็นการ reuse ขวดใช้ใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ
ถูกต้องครับผม
แต่ผมว่าถ้าให้มันเก๋จริงๆแล้วก็น่าดื่มจริงๆนะฮะควรจะใช้ขวดแก้วนี่แหละแล้ว
อืม
ใช่
มาเลือกในวิธีของการ reuse เอา
ใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้ work กว่าครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าในการดื่มเนี่ยบางทีรูปลักษณ์
หมายถึงว่า
packaging มันสวยทำให้เราดื่มแล้วได้อรรถรสมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะ
หมายถึงว่าดื่มเสร็จแล้ว
ใช่
เออ
หมดแล้วปุ๊บเนี่ยเอามาเติมใหม่
ใช่
เออถ้าเกิดเขาไม่ว่าอะไรมันก็โอเคนะ
เออ
ค่ะเติมได้
เติมได้เติม
เออ
เติมได้ค่ะเติมได้
ได้ฮะแต่ต้องจ่ายตังค์นะฮะ
ใช่
ต้องจ่ายสิครับผม
เอ อ
ขนาดแบบว่ามีคนมาดื่มกาแฟนะฮะดื่มปุ๊บหมดเลยนะ
อืม
ผมขายแก้วหนึ่งประมาณสี่สิบห้าบาท
ครับ
เขาก็ยืนดูดตรงนั้นเลยปูดเติมหน่อยครับพี่
อืม
ยี่สิบบาทได้ไหมครับ
ครับอ่ะแล้วเอออย่างนี้
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับเขานะผมก็เลยบอก
พี่พี่บอกว่าไง
ครับ
ให้ด้วย
เด็กน้อยไง
ก็ต้องให้อืม
เพิ่งจะกินชาเขียวเพิ่งจะหัด
อ๋อ
อืม
กิน
แล้วอย่างของคุณส้มอย่างของคุณส้มนี่ถ้ามาเติมนี่จะคิดราคากันยังไงครับ
ก็เลยต้องให้เขา
คิดราคาส่วนใหญ่คือเวลาไปออกงานอย่างเงี้ยค่ะส้มจะมีเป็นแก้วพลาสติกใส่น้ำแข็งด้วยค่ะก็แก้วละห้าสิบห้าบาท
ครับ ครับผม อืม
ซึ่งแบบลูกค้าก็มาขอเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดอ่าอ่าห้าสิบบาท
ครับ
ค่ะก็หักค่าแก้วไปใช่
ก็คิดว่าค่าแก้วหักไป อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
แล้วส้มทำทำอย่างอื่นด้วยไหม
นะฮะ
ทำค่ะ
หมายถึงว่านอกเหนือจากน้ำส้มคั้นเนี่ย
อ๋อไม่ตอนนี้มีแค่น้ำส้มอย่างเดียวเป็นน้ำส้มอย่างเดียวก่อน
อนาคตมีไหมมีการแบบว่าพัฒนา
อนาคตก็ ถ้าเกิดจะทำก็คือถ้าต่อยอดก็คงเป็นสร้างแบรนด์ใหม่เพราะว่าด้วยชื่อแบรนด์มัน Oranginal มันเป็น Orange มันเป็นใช่ค่ะก็ก็แบรนด์นี้ก็จะเป็นทุกอย่างเกี่ยวกับส้มไปก่อน
ครับ มันชัดอยู่แล้ว
อือฮึ
อาจจะมีก่อนหน้านี้จะมีขายเค้กส้มผสมมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ว่า
ครับ
อะไรที่เป็นส้มเท่านั้น
เค้กนี้ work ไหม
ก็ work นะคะ
แต่ทำไม่ทัน
ใช
ไม่มี่เวลาก็เลยเอาส้มก่อนแล้ววะ
ใช่ เอาเอาน้ำดีกว่า
เฮ้ยก็ได้ยินข่าวว่าพวกดารงดาราเลยไปซื้อไปหากันเยอะแยะเลยสั่งเสิร์งอะไรเพียบเลยนะ
เร็ว มีใช่ค่ะ ค่ะเยอะ
เยอะไม่มีใครมาพูดได้นะ
ค่ะก็อ่าดาราจะมีนักร้องพี่ตุลอะไรอย่างเงี้ยค่ะตุลอพาร์ตเมนต์คุณป้า
ครับ
มีอ่าผู้จัดการดาราอ่าเอสุภชัยก็มีค่ะแล้วก็เนี่ยเอ่อ
ครับ
The Voice ค่ะ
ได้ข่าวมีพี่เบิร์ดด้วย
อ่ะคุณ
พี่เบิร์ดปากน้ำโพ คุณไม่รู้จักพี่เบิร์ดปากน้ำโพ
คุณแนน
ครับ
พี่ตู่ภพธรอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ เพิ่งจะแต่งงานไปเนาะ
ใช่ ก็มาอุดหนุนร้านเราเหมือนกันค่ะใช่
นี่นี่คุณเอสุภชัย
พี่เอชอบซื้อมาก เวลาเจอกันที่งานแบบยกเป็นสิบขวดเลยค่ะ
ครับ
ใช่ พี่บอลสครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี
โอ้โห
อุดหนุนเรื่อยๆ
เรียกว่าไม่ธรรมดา
พากินสันก็อุดหนุน
โอ้นี่เนี่ยเห็นไหม
พาร์กินสันนี่เขาเป็นพาร์กินสันใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะชื่อวงพากินสัน
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อครับครับ
ค่ะ
อ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของ packaging ต่อดีกว่าสำหรับอ่าน้ำส้มแบรนด์
ค่ะ
Ori- Original Orange นะครับ
Original ใช่ค่ะ
คือผมเห็นหลากหลายไซส์มาก ทีนี้ผมอยากจะทราบราคาของทุกไซส์เลยในแบบขวด้แก้วนะ
ได
ผมสนใจขวดแก้วมาก ๆ เพราะว่าสวยงามจริง
ค่ะ
ๆ เริ่มที่อ่ะตัวไหนที่เป็นตัวที่ขายดีที่สุดครับ
ไซส์ ไซส์นี้ขายดีสุด
ไซส์นี้ขายดีสุด
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าจะเห็นแพ็กเกจแล้วลองลองดื่มก่อนก็จะซื้อไซส์นี้ก่อนนะคะ
ไซส์ ครับ ครับ
ก็ไซส์นี้ก็จะหกสิบห้าบาท
หกสิบห้า บาท
แล้วมันเข้มข้นดีนะเหมือนกินยาแก้ไออ่ะ
ใช่ ใช่เข้มข้น <laughs> ค่ะ
อ่ะฮะ
ไซส์นี้หกสิบห้า ไซส์นี้
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เก้าสิบเก้าบาท
อันนี้กี่ซีซีฮะ
อ่า ไซส์นี้สองร้อยซีซีสองร้อยมิลอ่า
สองร้อยซีซีแล้วก็อันนี้
อันนี้สามร้อย
ครับผม
ค่ะ แล้วก็มาไซส์นี้
ครับ โอ้โห ไซส์เยอะมากคุณผู้ชม
อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ค่ะ
แล้วไซส์ big เบิ้มนั่นนะอ๋อไซส์เนี้ยครับ
ไซส์นี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทคือเป็นแก้วแถมแก้วด้วย
โอ้โห
ใช่ เขาก็สามารถไปใส่น้ำดื่มต่อได้ใช่ค่ะ
ที่บ้าน ที่จริงนี่คือตามร้านกาแฟหลายๆร้านเดี๋ยวนี้จะใช้
ร้านผมก็ใช้นะ
แบบนี้หมดเลยนะ เออ มัน
ใช่
แบบนี้
น่าทาน
แก้ว
เอา
น่าดื่ม
มันน่ารัก
แก้วไปเลย
ค่ะ
แล้วขวดใหญ่นั่นนะฮะ
ขวดลิตรอันนี้สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อือหือ
สามร้อยเก้าสิบ บาทอุ้ยคุ้มนะ
คือถ้าลูกค้าประจำส่วนใหญ่อะจะไม่ซื้อแล้วขวดเล็กอย่างเงี้ยจะยกลิตร
ครับ แบบนี้ดีกว่า
คือเขารู้ว่าเขาได้อะไรแล้วไง
ใช่ไปแช่ตู้เย็น
อ่า
ใช่คือ
ของแท้แล้วไม่ได้ผสมวัตถุกันเสียเจือปน
อร่อย ไม่ค่ะ
ดินประสิว
ไม่มีค่ะ
นี่ก็สิวนี่จะกินให้ปากมันเบิร์นเหรอครับ นะฮะ แต่นี่ครับคุณผู้ชมครับ คือนอกจากว่ารูปลักษณ์และก็สีสันที่โอ้โหดึงดูดตามากๆ หลาย ๆ ท่านก็สงสัยว่าเออคงจะเอ้ยเพิ่มเติมสีอันนี้ไม่ใช่ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
คือส้มของ
ล้วนๆเลย
เลยค่ะ
มันเป็นอย่างเงี้ย
นะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่
แล้วบอกเลยนะว่าวิตามินซีให้อะไรที่คุณคิดไว้เยอะ
อืม
วิตามินซีนี่ดูดูอย่างผิวคุณส้ม
ครับ
เวลาที่ใครได้เคยเห็นเขาไปฉีดวิตซีวิตซีอะไรกันไหม
เคยฮะเคย
นั่นคือวิตามินซีเลยถ้าได้รับเยอะๆแล้วผิวจะผ่องใส
อ่า
กินกันเยอะๆซะเดี๋ยวนี้ผมจะ
ครับ
ใช่
เหมาหมดเลย ช่วงนี้ออกบูธที่ไหนบ้างฮะ
ค่ะ ก็เดี๋ยววันที่ สิบหกถึงสิบเก้า จะมีออกบูธที่เดอะไนน์พระรามเก้าค่ะ
อือฮึ
ครับ
แล้วก็ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด จะมีที่คณะพยา
ครับ
ริมริมแม่น้ำแถวใช่ค่ะ
คณะพญา แถวเมืองพาราณสี
ไม่ใช่
<laughs> อินเดียพี่ นี่ก็ยังอยู่อินเดียนะ
คณะพญา
เออ
ค่ะใช่
ปึ๊บ
ค่ะ ก็แล้วก็มีอีกทีก็ปีหน้าเลย ติดตามได้ใน ไอ จี แล้วก็ Facebook ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่องทางให้ดูเนาะ แต่ผมว่ามาทั้งทีเนี่ย
ใช่
ขอชิมดีกว่าฮะ
เอาแล้วใช่ไหม
เชิญเลย
ไม่ดื่มไม่ได้นะคุณผู้ชมครับ ถ้างั้นคุณผู้ชมทางบ้านไม่ทราบเนาะ
เมื่อกี้ น้องเบนซ์บอกว่า
ฮะ
เอ่อเพื่ออรรถรสในการดื่ม
ถูกต้องพี่
มันจะได้ไม่เสียก็คือจะดื่มเป็นอันนี้เลยแล้วกัน
อืม ดีพี่
นี่วิธีการดื่มนี่ผมดื่มอย่างนี้ด้วยนะ
ครับ อ่ะลองดูพี่
ดีค่ะ
อ่ะผมขออนุญาตด้วย
ขอ
ค่ะ
เอาขวดไหนดีขวดไหนดี
อนุญาตนะฮะ
เลือกได้เลยค่ะ
ขวดไหนดีเอาขวดนี้แล้วกัน
เบนซ์ มาเออ มา ชนแก้ว
ชนชนชน
อ่ะผมเอาหยิบขวดนี้เลยเนาะโอ้โหเย็นเย็นเจี๊ยบเลยนะต้องเขย่าก่อนไหมฮะหลักการดื่ม
เออเออใช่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 
ได้ค่ะเขย่าก่อน
ผมมีสูตรของผมนะ
งอ
ผมขี้เกียจแกว่งแขน
อันนี้มีสูตรเขย่า
ผมขี้เกียจแกว่งแขน
อ้าวมาพี่
มันจะดูไม่ดีถ้าแกว่ง มา
ผมว่า ขวดเขาน่าดื่มนี่มาโอ้โหเป็นไงค่าดื่ม
อ่า ทำไมมีกลัวด้วย
คำว่าคำกลั้วนี่คือให้มันเข้าไปทั่วบริเวณปาก
อ๋อค่ะ
เล่นลิ้นซอกหลืบฟัน
อื้อหือ
คุณผู้ชมครับ อร่อยมาก เข้า เขาเรียกว่าเข้มข้นได้รสของน้ำส้มจริงๆอ่าเอาละส่วนมากปัญหามีอะไรบ้างอะฮะ
หมดขวด
เกิดเกิดปัญหาอะไรบ้างไหม
ปัญหา
ตั้งแต่ผลิตยันเอาไปส่งเลยตั้งแต่ขายเลย
ก็ไม่
เจอส้มเน่าเข้ามาส่งอะไรพวกนี้
อ๋อ ก็มีค่ะ เรื่องเรื่องของส้มเน่าแล้วก็รสชาติของส้ม ซึ่งบางทีมันไม่ใช่ฤดูของมัน รสชาติมันจะแบบไม่ได้อร่อยตลอด
อาจจะเพี้ยนไป
ใช่อาจจะเพี้ยนลูกค้าบางท่านก็จะแบบเออทำไมรสชาติมันไม่หวานเหมือนเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เหมือนเดิม
ส้มก็บอกเลยว่าเราไม่ได้ผสมจริงๆค่ะ ถ้าเกิดผสมอย่างเงี้ยรสชาติมันจะคงที่ตลอด ถ้าเราผสม
ครับ
อันเนี้ยคือเราแบบเป็นส้มแท้ๆ
อืม
มันก็ตามฤดูของมันแต่ช่วงนี้แบบอร่อย
ใช่ ฉะนั้นเราเวลาที่ได้ส้มมาเราก็ต้องรีบคั้นรีบขายรีบเลย
ค่ะ ใช่ใช่
คือไม่ให้มันค้าง
เพื่อความสดไงเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาขนาดเราซื้อมาแช่ไว้ในตู้เย็นอะ ซื้อมาอาทิตย์นึงไปแกะรสมันยังเพี้ยนเลย
ใช่ครับ
น่านานไปค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
อืม
ดังนั้นว่ากันไม่ได้อะ บอกช่องทางการจัดจำหน่ายครับใครอยากเป็นตัวไทยใครอยากเป็นตัวแทนใครอยาก
ครับ อืม
ค่ะ
ซื้อเอาไปขายเอาไปทานสั่งได้ไหมหรือว่าต้องไปซื้อที่บ้านหรือว่าที่ร้านเท่านั้น
<laughs> ค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะออกเอ่อขายทางออกบูธนะคะ แล้วก็มีบริการส่ง Delivery ค่ะ ติดต่อได้ในไออ่าช่องทางดูจาก ไอ จี Facebook หรือ ไลน์ ได้นะคะ ตามข้างล่างเลย
อ่าเดี๋ยวผมทวนให้แล้วกันนะครับหมายเลขโทรศัพท์นี่คือถึงคุณส้มเลยหรือเปล่าฮะ
ค่ะแล้วก็มีเบอร์โทร ใช่ค่ะ
ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้านะครับ
ค่ะ
โทรศัพท์มาสั่งได้ Original Original Orange นะครับคุณผู้
เดี๋ยวผมเมมก่อนผมเมมก่อนได้ไหมฮะ
ค่ะ
ชมครับสั่งกับคุณส้มโดยตรงได้เลยแต่ว่า
เออทีมงานครับเดี๋ยวเมมให้ผมด้วยนะฮะ
จะเอาไปเอาโทรสั่งน้ำส้ม
ผมจะโทรสั่ง
ส้มสั่งน้ำส้ม
อ่าฮะ
ที่นี่เขาห้ามเอาโทรศัพท์เข้าไงในสตู
อืม
อ๋อครับผมอ่ะนอกจากนั้นช่องทางอื่นนะครับ Facebook Fanpage เขาก็มีครับ Original Juice นะครับติดกันเลย Original Juice ครับอย่างที่ขึ้นด้านล่างนี้แล้วนะฮะรวมไปถึง
ใช่ค่ะ ติด เลย ค่ะ
ไลน์ ไอ ดี
ค่ะ
อันนี้เป็น
Original เติม Z
Originals แล้วก็เติมตัว C ตัว Z เข้าไปนะฮะคุณผู้ชมครับรวมไปถึงที่
ใช่
Instagram ครับ Original
underscore orange
underscore orange นะครับคุณผู้ชมครับช่องทางขึ้นอยู่ด้านล่างนี้แล้วนะฮะอยากไปหาดื่มกัน
โอ้โหเนี่ย เหมือนผู้ปกครองคุณเป็นชาวต่างชาติเลยนะฮะ
ทำไมฮะ ครับ
เวลาพูดภาษาอังกฤษเนี่ย
ผมกระแดะครับ นะฮะคุณผู้ชมอ่ะติดตามกันแล้วกันนะฮะสุดท้ายนี้ครับให้คุณส้มฝากแบรนด์ Oranginal Orange นี้ให้กับคุณผู้ชมแฟนๆรายการหน่อยครับ
ค่ะ ก็ยังไงก็ขอฝากแบรนด์ Oranginal ไว้ให้กับทุกคนด้วยนะคะ ค่ะ เพราะว่าเอ่อเราก็จะออกบูธตามงานต่างๆ มีออกบูธทุกเดือนค่ะ ติดตามได้ใน ไอ จี ค่ะ
อ่า
ครับผมนี่แหละครับ นี่คือสาวไทยใจกล้าสาวโสดด้วยนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
ทำเพื่อคนไทยผลิตโดยคน
เบอร์ก็ให้ไปแล้ว
ค่ะเบอร์ก็
ไทย นี่เลยฮะเบอร์ก็ให้แล้วเป็นเบอร์ที่เมืองไทย
ครับ
ถ้าคุณคือคนไทยไทยไทยคือคุณครับผม
สุดยอดมากนะฮะ
ขอบคุณน้องส้มครับวันนี้
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
แล้วรับสายพี่ด้วยนะ
นี่
<laughs> สั่งน้ำส้ม
พี่จะโทรไปสักตีสอง
อ่ะอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่คนไทยทำขึ้นมาเพื่อคนไทยนะฮะส่วนคุณผู้ชมท่านใดอยากจะมาร่วมพูดคุยในรายการของเราแบบนี้ครับโทรศัพท์ติดต่อมาได้ตามช่องทางดังกล่าวนี้เลยนะฮะศูนย์
ได้ค่ะ
เก้า เจ็ด สอง แปด สาม เก้า แปด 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 ครับหรือจะทาง ไลน์ ไอ ดี ของเราครับไทยไทยมาร์เก็ตแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับผ่านทาง Facebook Fanpage ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไทยไทยมาร์เก็ต ห้าแปด นะฮะมาร่วมพูดคุยกันแบบคุณส้มแบบนี้แหละฮะเราก็ยินดีจะเป็นอีกหนึ่งสื่อกลางให้สำหรับผู้ประกอบการทุกท่านเลยครับอ่ะส่วนช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกันนะฮะเดี๋ยวกลับมาอยู่ด้วยกันต่อในด้นสยามครับ
สวยจังเลยอะ
ส้มเหรอครับ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ